สวัสดีชาว SEED นะครับผม DJ เคนนะครับวันนี้มาทักทายคุณผู้ฟังชาว SEED แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมีหนึ่งความพิเศษนะฮะมาฝากกันด้วยนะฮะมีพี่เตเตนั่นเองนะฮะมาเยือนชาว SEED กันแล้ว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเอ่อเป็นยังไงบ้างครับพี่หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลที่มีชื่อว่ากลั้นหายใจมาแล้วก็ต้องบอกว่าแรงมากๆเลยทีเดียวผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ ผลตอบรับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนฟังเยอะขนาดนี้ แต่แต่กับที่ที่ฟังจากเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่เป็นแฟนเพลงนะครับก็เล่าให้ฟังว่าแบบที่ SEED ก็ก็เปิดให้ให้หลายๆคนฟังรู้จักกับ
อืม
SEED กันเยอะ
ครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่าๆอ่าเอาแตะเอียมาฝากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อ เยอะหมดแล้วครับ
<laughs> เอาเหรอครับนะวันนี้มาฝากมีนม
วันนี้มีมีเป็นสวัสดีใหม่ครับตรุษจีนด้วยเป็นนม
ครับผม
ในของของ Stay Young Music นะครับ จากค่ายเรา
และนอกจากนี้
มีซิงเกิลใหม่
อ่า
หมดคำถามครับ
หมดคำถามแล้วงั้นสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นชื่อเพลงครับ เป็นชื่อซิงเกิลใหม่ที่เอามาฝากกันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงเร็วๆ สนุกๆ ฟังแล้วมีความสุขครับ
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่า เนื้อหาเนี่ยคือจริงๆแล้วคอนเซปต์มันพูดถึงการการบอกรักที่ไม่ได้บอกด้วยด้วยการบอกจากปากครับ คือบางทีเนี่ยการการบอกบอกรักเนี่ยไม่ไม่สามารถทำให้เราสัมผัสถึงความรักได้มากไปกว่าการที่เราแสดงออกที่มีต่อกัน
อืมเหมือนเหมือนคำที่เคยกล่าวไว้นะฮะว่าการกระทำเนี่ยเสียงดังกว่าคำพูดนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ ประมาณนั้น
<laughs> โอเคครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามชาว SEED อยากจะติดตามเนี่ยจะติดตามพี่ได้ที่ไหนบ้าง
ก็ติดตามที่ Facebook ครับ อ่า Facebook slash music tete ครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ที่ของอ่าค่ายเรา Facebook slash stay young music ครับ
ครับผมโอเคไงก็ฝากอยากให้ฝากผลงานนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ ก็อย่างตอนนี้เตเตก็เป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะปล่อยเพลงกับที่ SEED เพียงไม่กี่เพลง ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ อ่าหมดคำถามนะครับ ให้ทุกคนลองฟังดูเป็นเพลงสนุกๆ ฟังแล้วมีความสุขครับ ส่งให้คนที่เรารักฟังได้ทุกคนครับ
ครับผมยังไงใครที่สนใจนะฮะหรือว่าใครที่ฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบนะฮะยังไงสามารถขอเข้ามาได้ที่ SEED 97.5 FM ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่เตเตมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ